สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปทำวุ้นมะพร้าวอ่อนกันนะคะ แล้วก็จะมาใส่ผงวุ้นนะคะ ส่วนปริมาณน้ำอันนี้น้ำมะพร้าวผสมกับน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1.5 ลิตรนะคะ อ้อมก็จะใส่ผงวุ้น 2 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครชอบนิ่มก็ใส่น้อยกว่านั้นนะคะ แต่ว่า 2 ช้อนโต๊ะในระดับน้ำ 1.5 นี่จะออกจะ แข็งเด้งกรอบนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย แล้วก็พักทิ้งไว้ 15 นาที พอเขาเซ็ตตัวเริ่ม เข้ากันแล้วนะคะ กับน้ำ เราก็มาเทเนื้อมะพร้าวลงไป อันนี้ขอเปลี่ยน เป็นกระทะเพราะว่าแก๊สหมดพอดีนะคะ ใช้กระทะไฟฟ้าแทน เราก็ ทำการเสียบปลั๊กเลยอันนี้ ถ้าเตาแก๊สเราก็ ติดไฟเลยนะคะ เราก็ค่อยเติมน้ำตาล อันนี้ใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ขาวใส เพราะว่าถ้าน้ำตาลทรายแดงเขาก็จะมีความ สีเข้มขึ้นนะคะ แต่เราอยาก ได้ของสีน้ำมะพร้าว เราก็จะใช้น้ำตาลทรายขาว ตามความชอบเลยค่ะ เติมไปชิมไป อันของอ้อมนี่จะใช้ ปริมาณ 2-3 ขีด 200-300 กรัมนะคะ แล้วแต่ คนชอบหวานน้อยหวานมากนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความหวานหอมของน้ำมะพร้าวอยู่แล้ว ตอนนี้เดือดแล้วเราก็ค่อยๆช้อนฟองออกเพื่อที่ว่าวุ้นเราจะได้ไม่มีฟองแล้วก็ใสๆนะคะ ค่อยช้อนฟองออก แล้วเราก็ต้มต่ออีกสักประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็นก็ได้นะคะ แล้วเราก็ เอาแช่ตู้เย็นเพื่อให้เขาเซ็ตตัว เป็นไงคะ ใสไหมคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ